สวัสดีค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมาค่ะ ก็เลยเอาถุงมาเปิดพร้อมกัน วันนี้ที่ Victoria's Secret ลด 75% Semi Annual Sale นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ มีเครื่องสำอางลดราคาเพียบเลย วันนี้ได้ Very Sexy เป็น eyeliner 2 อัน สี ชื่อสี Envy กับ Hot Teal เดี๋ยวจะเปิดสีให้ดูนะคะ แล้วก็ Long Wear Eye Cream แล้วก็อันนี้เป็น Fearless Fearless เป็นลิป กลอสสีม่วง สีได้ประมาณสีอันนี้ค่ะ ก็สวยเหมือนกัน แต่แบบค่อนข้างแรงแล้วก็เอ๋ก็ไม่ค่อยชินกับการใช้สีม่วงสักเท่าไหร่ ตัวต่อมาเป็น Long Wear Eye Cream นะคะ สีสวยมาก สีออกสีฟ้า เป็นออกสีทีล สีสวยไหมคะ แต่ว่าคน สวยทีเดียว แต่ว่าถ้าเวลาเกลี่ยแล้วเนี่ยก็จะ สีก็จะไม่เนื้อสีก็จะหายไป คือต้องลงหนาพอสมควรถึงจะเห็นสีชัด แล้วก็ มาต่อที่ eyeliner นะคะ อันนี้สี Envied ข้อเสียของ Victoria's Secret อันเดียวของ eyeliner ก็คือมันไม่มีชื่อสีบอก แล้วตัวแท่งก็ไม่มีสีบอกด้วยนะคะ ก็เลย เวลาหาเนี่ยก็จะยากนิดนึง แต่ด้าน ตรงปลายก็จะค่อนข้างแหลม มีลักษณะคล้ายๆพู่กันจีน เดี๋ยวจะลองสีให้ดูบนหลังมือนะคะ จะเขียนเส้นได้คมทีเดียว สีจะออกสีเขียวขี้ม้าแก่ สวยมากเลยนะคะ และอันสุดท้ายที่เอได้มาก็คือ Hot Teal Hot Teal ก็ เป็นสีออก ฟ้า เขียวอมฟ้า ค่อนข้างสวยทีเดียวนะคะ ก็เนื้อสีก็ดี แล้วเท่าที่เอแต่ค่อนข้างจะซึม คือมันมีลักษณะเป็นน้ำมากเกินไป เท่าที่เอเคยใช้มา เอว่าอายไลเนอร์ของ Victoria's Secret ติดทนมากเลยนะคะ ก็ ราคาก็ไม่แพงโดยเฉพาะช่วง semi annual sale เหลือแค่อันละ3เหรียญเอง สำหรับใครที่สนใจ ก็ ช่วงนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย